ลุย รายการเป็นนี้คือ ยู ที บวกแปดหรือเปล่า อุ้ย ยู ที จริง อังกฤษ อาร์ เอ็ม ยู ที ก่อนที่ทุกคนจะดูคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตาม และที่สำคัญฝากกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและกิจกรรมดีๆ และคอนเทนต์ต่อๆไปของทางช่อง WallEV Channel ด้วยนะครับทุกคน แพ็คสองแบงค์แดงขอก้อนหนึ่งอันแล้วกันเป็นวิธีดูก่อนดูเชิงก่อนว่ามันคุ้มไหมเอาจริงอ่ะลองคำนวณ M อ่ะตอนกิจซีดานเราสามแบงค์เทาใช่ป่ะสามแบงค์เทาอันเนี้ยได้ M อ่ะถ้าแบบเปิดทุกแพ็คนะเว้ยคืออันเนี้ยสี่หมื่นอันเนี้ยหนึ่งแสนก็คือห้าแสนสี่ห้าแสนสี่กับอีกแปดแสนได้เท่าไหร่วะล้านสามสี่หมื่นอ่ะได้ล้านสามสี่หมื่นนี่คือคุ้มกว่าเปิดกิจหมื่นอีกปะเนี่ย อ่ะคนดูใบนี้ขอซีดานยูเว่แล้วกันเปิดไปเลย อุ้ยเรามีผู้ไฟดิผู้ไฟตั้งแต่ใบนี้เลยเหรอ แล้วใบนี้การ์ดออลมันรวย มันมีคนรวยกับแพ็คนี้ไหมวะ จุ๊บไปที่เมาส์หนึ่งที โรดิโก้ไป จริงครับผม ไฟมาก่อนหุย ไอ้เหี้ยเชียร์เลอร์มันรวยแค่ตัวได้แค่ตัวเดียวใช่ไหม เอ็ม ดี แอล อ่ะ ก็คือ อาร์ ไนน์ เอ็ม ดี แอล แต่ถ้าเปิดได้มันก็ต้องจ้างดึงอีกอ่ะ แต่ก็แบบขอไว้มาเล่นได้ไหมล่ะ FC Online อุ้ย ทีตัวอย่างเงี้ยไอสัตว์ผู้ไฟไอผู้ไฟแบบผู้ไฟเย็น วันนี้บัฟของเอนโทนี่ว่ะเอนโทนี่กดไปที่นอหนูนะครับผมอย่ามายุ่งกับเดอะหมุนลุย อุ้ยไฟมา เอที
เพื่อนออฟขับขับรถอยู่คันหน้าชนกันคันหลังต้องทำไงครับเครื่องหมายดอลลาร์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 เกาหลังทำครูไวไรคันหน้าพ่อมึง
คันหลังก็เกาครับอุ้ย เอาเอาเอา กูตอบทางไหนกูก็โดนไม่ใช่หรอวะเพื่อนออฟคุณดูอ่ะคุ้มปะซานาเบียเก้าแสนเก้าแสนนะครับเก้าแสนมีให้เห็นดูมือผม ดูมือผมวันนี้เจอแม่งดีด้วยเองตัวนี้ดิวันนี้ผมเปิดไปเลยนะเพราะว่าแบบมันไม่มีลุ้นอยู่แล้วร้อยสิบบวกห้ามันรวยยาก อุไฟตลอดซูเล่สามหมื่นหก เจ เอ็น เอ็ม ยู ที เอ็ม ดี แอล แอนโทนีนอหนูลุย รายการเป็นนี้คือ ยู ที บวกแปดหรือเปล่าอุ้ย ยู ที จริง อังกฤษ อาร์ เอ็ม ยู ที เออ พี่ชายกูได้เบคแฮม ยู ที บวกแปดตัดมาห้ามาที่กู เบคแฮมดอเด็ก ลุย เลิกงามยามดีเดวิดเบคแฮมซีซี ยู ที ไม่มาขอซีซีได้ไหมล่ะ อุ้ยไฟมาก่อน คอสติกเจนเอ็มมีฮูโก้ซันเชตแล้วก็ ยู ที มีเดวิดพีเบคแก้ตัวกันใหม่ เอ็ม ดี แอล ก็มีเอ่อหลุยนาซาริโอเฟอร์นามิโนโรนัลโด อาร์ ไน แต่เกิดไม่มีคนข้างกายให้มี WallEV Channel นะครับผมแล้วมาเลยดีกว่าเราไม่เคยแผ่วผมมาไคแม็กตั้งแต่ต้นจนจบลุย ไฟมาก่อน ยู ที อีกแล้ว ประเทศอะไรเนี่ย เออ เข็มปี เกมไปน้อง FC Online หัวไข่ดาวสองใบท้ายลุย ไฟมาก่อนโอ้ อาร์ ที เอ็น ตรงนี้ไม่มีลุ้นโลมาอีกใครวะ โอ้ หน้ากูเริ่มเสียแล้วว่ะหน้าเริ่มเจือดแล้วแล้วการ์ดนี่แม่งมี ยี่สิบสี่ เอช อาร์ ดี ซี มาด้วย ยู ที มาดริดตัวอะไรก็ได้ที่ชื่อยอเรนเต้นะใบท้ายแล้วไป ไม่ดูด้วยปีอะไร กูรอไฟมา กูรอแบบเงียบเลย มันมายังวะคนดู ผมว่าน่าจะมาแล้วแหละ อุ้ยเอ้ากระเด้งโอ้ย ตัวสเปนอยู่ทีมเชี่ยอะไรยังไม่รู้เลยภาพมันยังไม่มีเลยตามหากันให้ทั่วหรือบอกเลยอืมตามหากันให้ทั่วเหี้ยเลือดผมขึ้นหน้าแล้วอ่ะคนดูผมไม่ไหวแล้วว่ะผมขออีกใบนึงได้ปะผมทนไม่ไหวแล้วเจ๊งก็ให้มันเจ๊งไปที่ตรงนี้ว่ะดาฟสิบ ICON TM ICON TM ดาฟสิบจากงานบุนเดสลีกาที่ FC Online เพิ่งจัดขึ้นเดี๋ยวเราดูกันว่าของดีจากงานนี้คืออะไร ลุย อึ๊บเอ้ายังไม่ทันเห็นธงเลยแต่ไม่เป็นไรขอแค่รู้ว่าแบบหน้ามันโหลดเข้าไปปกติเขาเปิดกันข้างไหนก่อนนะ อาร์ ไน ผมก็ต้องเปิดจากเท้าก่อนปะ ลูนี่โหลูนี่เลยเหรอต่ำสุดเลยเหรอ ขอดูเท้าก่อน รองเท้าเทาไอสัตว์รองเท้าเทามีอยู่สามตัวลูนี่หนึ่งมัทเทหนึ่งแล้วก็ใครวะอีกคนหนึ่งลูนี่ผมล็อกให้หูลูนี่กูอยากได้ที่ไหนละทมงฮัลโหลรองเท้าไอ้ที่แต่รองเท้าเทาลูนี่แน่เลยว่ะคนดู ใครวะ อ่าขอโทษกูไม่ได้เล่นฟูลแมนยูเนาะ ขอดู stat หน่อยดิ เดี๋ยวนะผมขอไปเลื่อนดูข้างบนก่อน ขอย่อดูข้างบนก่อน พลังเท่าไหร่ มา ขอต่อกันเลย ร้อยเลขโค้งว่ะ เลขตัวที่ตัวที่สามมันโค้งว่ะ สูงสุดร้อยเท่าไหร่ อันนี้ร้อยยี่สิบสองป่ะร้อยยี่สิบสองหรือร้อยยี่สิบสามเลขสามเกมนี้มันเลขเลขขีดตรงหรือ หรือเลขโค้งอย่างนี้ร้อยยี่สิบสองหรือร้อยยี่สิบสามอันนี้หรือร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสองก็เป็นไปได้นะเว้ย แม่งโค้งองศาเดียวกันเลยเนี่ย ลูนี่ รู้สึกเหมือนกันเลยอะรองเท้าเทามันมีไม่กี่ตัวดิ ที เอ็ม อะขอดูค่าพลังหน่อย เออ กายภาพเยอะ กูว่าลูนี่แน่เลย ของบอลร้อยยี่สิบสองกองอะไรมัตเท คือรองเท้าเทาอ่ะ คือรู้แค่ว่ามีมัตเทกับลูนี่ร้อยยี่สิบสอง เปิดเลยไหม เปิดเลยแล้วกัน อืม ลูนี่แล้วแหละ อืม พี่หมูสุกรโลกัน ผมขอจาก member แล้วกันอะเอากดหนึ่งไม่เอากดสองดูซิ member มันจะรักช่องนี้ไหม ถ้ารักช่องนี้ก็คือบอกว่าพี่อยากเปิดเลยพี่กินมันก่ำกดสองผมกดสองให้พี่ นัดโตนัดโตมึงต้องพิมพ์สองตามบทดิ อุ้ย
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
กรู
อะอะ
คุ้มไหมสัตว์ บวก เปิดกิจหมื่น เปิดกิจหมื่นเพื่อเพื่อ
ฮัลโหลฮัลโหลลาอูดีซี
โอ้ย โอ้ ไอสัตว์สามัคคี
แล้วแต่เลยเลยไม่เปิดก็ได้จริงๆนะ
เปิดแล้วครับผมไม่ต้องบังคับกันขนาดนี้ ผมเปิดก็ได้ผมเปิดแพ็คใหญ่เลยแล้วกันครั้งที่หนึ่งหนึ่งร้อยครั้งแรก กูว่าจะไม่เล่นละ โอเคไม่ออกให้กูออกก็คือผมกดไป ก็คือประหยัดไปหนึ่งแสนแล้วกันใช่ปะวะผมกดไปทั้งหมดล้านสี่ผมกดไปทั้งหมดเจ็ดแสน เอฟ ซี นะเว้ยคนดูได้ตั๋วแถมมาตั๋วหนึ่งปะเดี๋ยวเรารับของรางวัลเลยลุยนี่นะครับผมเป็นของรางวัลจากความท้าทายสูงของกิจซีดาน TM นะครับผมของรางวัลก็ตามนี้เลยมีการ์ดพวกยี่สิบห้า ที วาย การ์ดรุ่นบวกแปดนะครับแล้วก็กล่องซีดานในความท้าทายสูงไปเดี๋ยวเรารับของรางวัลกันไปเลยแล้วผมขออนุญาตรับแพ็คเงินไปก่อนนะครับกิจนี้ไปลุยมีอยู่ล้านสามได้ M เท่าไหร่หนอถึงล้านไหมมีอยู่ล้านสามได้ล้านเจ็ดเลยหรอเฮ้ยไม่แย่นะเนี่ย ผมขอเปิดแพ็คนี้ไปก่อนแล้วกันซีดานไอคอน TM แพ็คสามได้บวกห้าแบงค์แดงอุ้ยจริงเหรอพันวัฒน์อ่ะกูเปิดเลยได้บวกห้าแบงค์แดงมาดิ เออ เปิดกิจซีดาน TM ก็ต้องได้ซีดานไอคอน TM ดิครับผมแต่ถามไหมว่ากูอยากได้หรือเปล่ารูปการ์ดไม่โหลดด้วยแล้วมาครับผมนี่คืออนาคตของช่อง WallEV Channel นะครับผมทำไมมันช่างมืดมนซะจริงๆปะการ์ดล็อกๆซีดานไอคอน TM ไปเลยไม่ต้องล่ำหรอกเพราะว่ามันได้อยู่ละ ดูครับไฟมา ฝรั่งเศส ซี เอ็ม Icon TM เชด สองล้านล้านโอ้โหหน้าตายเป็นดินน้ำมันเลยซีดานกูใบนี้ เอช จี ยี่สิบสาม Hard Work ซี ซี นะครับก็ดู ร้อยห้า การันตีแปด เอช จี ยี่สิบสาม Hard Work ซี ซี ขอโรนัลโดตัวเดียวเท่านั้นไม่ขอตัวอื่นกว่าที่ดอเด็กแล้วเมาหายไป ไฟมาก่อน ไฟมา เอช จี สเปนสเปนเท่ากับไม่มีรวยนะ ซาอูหกแสนสี่ไอ้เหี้ยถ้าคิดหมื่นไม่ออกซีดาน TM นะกูหน้ามืดขายได้แล้วกันถือว่าตัวใช้งานตัวใช้งานดูตามองเยิ้มๆซีดาน ซี ซี กับมีใคร ดี ซี ดี ดี เบนเซม่า ดี ซี ขอแค่สองตัวนี้เท่านั้น หกถึงแปด ร้อยเจ็ดการ์ดที่ไม่การันตีมันชอบลั่นเว้ยคนดูฝรั่งเศส ซี เอ็ม ขอดูแค่คาร์ดเฉยๆนะสองใบท้ายร้อยเจ็ด หกถึงแปด ไฟมาแล้ว ดี ซี ว่ะมันดูมัตเท ซี ซี ดี ซี บอกแปดปีไหนก็ได้เออจริงตัวนั้นก็รวยอืมเท้าดำรองเท้าถุงเท้าเหลืองคนดูใครว่าถุงเท้าเหลืองขาเล็กด้วยโกจริงเหรอเป็นอุยเอ็งไม่ให้พี่มีหวังเลยเหรอแปดไหมกูไม่ปิดแล้ว เออ ไหนบอกโกฮัลโหลเยี่ยบักบานหุยวันนี้ฟูอังกฤษว่ะวันนี้วันนี้ผมล็อกธงอังกฤษนะเนี่ย และนี่คือใบท้ายร้อยหกการันตีแปด ซี ซี ยี่สิบสี่ เอช อาร์ ดี ซี ขั้นต่ำเริ่มต้นร้อย ร้อยยี่สิบเอ็ดนะผมขอร้อยยี่สิบแปดได้ปะล่ะและนี่คือใบท้ายจากกิจหมื่นซีนาดีซีดาน TM ครับผม ไปลุย ขอดูขอดูปีก่อน แล้วเดี๋ยวผมแล้วเดี๋ยวผมปิด ดี ซี อีกแล้ว ดี ซี มาอีกแล้วเบนเซม่าร้อยยี่สิบเจ็ดลุ้นไปกับกูหน่อยน่าจะเสร็จแล้วเนาะ นึกไว้ในใจต้อง ดี ซี แล้ว ดี ซี จริงจริงครับผมและรองเท้าสีแดง ดี ซี ถุงเท้าแดงนี่ไม่ใช่เบนเซม่า ล้าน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 เปอร์เซ็นต์มีสโมสรขอดูพลังก่อน ร้อยยี่สิบสองเองเหรอ กูว่าร้อยยี่สิบสองอีกแล้วกายภาพร้อยยี่สิบเอ็ดไอ้เหี้ยกองกลางอีกแล้วปะเนี่ยใครอ่ะทิมเมลทิมเมลจริงเหรอไอ้ก๊อฟมึงแบบมหาเทพ ดี ซี เหรอเปิดเลยนะ ไอ้เหี้ย ไอ้ก๊อฟมึงมาจากอนาคตเหรอฮัลโหล โหโคตรล็อกเกลือมากแตกไอ้ก๊อฟมึงมาจากอนาคตเหรอน้องเฮีย เข็มปีเลยมาครับคนดูเดี๋ยวผมมารวมยอดเบ็ดเสร็จก่อนว่าจากกิจซีนาดีซีดานซีอุยเราได้ทั้งหมดเท่าไหร่ผมจะเอาแค่ตัวหลักหมื่นนะซีดานดีซีดานสองล้านสองบวกกับซาอูอีกหกแสนสองล้านแปดสองล้านเก้าดิเออสองล้านเก้าสามล้านสองสามล้านสี่สามล้านหกบวก M อีกหนึ่งจุดเจ็ดสี่ล้านเจ็ดไอ้เหี้ยโคตรเค็มอ่ะ